จ้า
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
จ้าสวัสดีครับพี่อยู่ต่างจังหวัด
อามี่
อาร์มี่เรียนที่ไหน
นะเบอร์ติดต่อไม่ได้ จ้า
ที่ไหน
อาร์มี่เรียนที่ไหนอาร์มี่
ตลก
ไม่บอกเลย
ไม่บอกอาร์มี่มีแฟนหรือยัง
จ้ะ
ยัง แล้วเจ๋งเรียนที่ไหนครับ
ผมลอง
แล้วอยู่ชั้นไหน
3/2
3/2พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อเก่ง
พ่อไปไหนแล้ว
พ่อไปขี้แล้ว
พ่อไปขี้แล้ว แล้วอาร์มี่พ่อไปไหน
ไป พ่อหนูขับรถตามมา
เหรอ แล้ว
ดูข้างหลังดิ
หนูไหนโอ้มาแล้ว มาแล้วแต่ว่าไม่ใช่รถพ่อ
เป็นมอไซค์ไม่ใช่รถพ่อหนูต้นสีขาว
สีอะไรนะ
สีขาว
สีขาว
ก็สีขาว
สีขาวเหรอ
ไม่สีขาวเป็นรถพี่
เหรอแล้วเจ๋งรถสีอะไร
รถพี่มี2 คัน
มีรถอะไรบ้าง
มีรถเก๋งกับรถคันนี้แหละ
รถเก๋งกับรถคันนี้ อ๋อ
มีรถเขียวกับรถขาว
รถเขียวกับรถขาวเป็นเพื่อนกันไหม
ใช่หนูมี รถเขียวกับรถดำนี่แหละเป็นเพื่อนกัน
เหรอ แล้วไอ้รถเขียวกับรถดำ เจ๋งให้อะไรมันกินบ้างอะ
ไม่รู้
ไม่รู้เจ๋งเคยเห็นมันกินอาหารไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเหรอ
อามี่
อามี่ชอบการ์ตูนไหมครับ
ก็
การ์ตูนชอบการ์ตูนอะไรครับ
เบเทน
เบนเทนทั้งคู่เลยเอาไหนไหนเบน ร้องเพลงเบนเทนได้ไหม อันนี้ร้องแล้วใช่ไหมเบนเทน
ครับ
อ๋อแล้วแล้วชอบ อะไรของเบนเทนที่สุด
หนูมีของเล่นเบเทน
หรอมีอะไรบ้าง
พี่มีของเล่นเบนเทนหนูมีของเล่นเบเทนตอนเด็ก
หรอ
ครับพี่มีตอนโต
อ๋อ ถ้าพี่บอยจะขอให้ขอได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอห่วงใช่ไหม <laughs> เจ๋งอ่ะ เจ๋ง
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม ชอบชอบชอบสัตว์เลี้ยงชอบอะไร
หมา
หมา
หนูชอบต่าย
กระต่าย แล้ว ชอบหมาเนี่ย
หนูมีแมวด้วยหนูตีกับมดดำกับกระต่าย
เหรอแมว
เอิร์ธ
อ๋อ เจ๋งหัวเราะอะไรเหรอ เจ๋ง ชอบกินข้าวเหนียวไหม
ชอบ
อามี่ชอบกินข้าวเหนียวไหม
ไม่ชอบ
ทำไมไม่ชอบล่ะครับ
หนูชอบกินไก่
ชอบกินไก่ กินตอนไหนตอนเป็นๆหรือว่าตอนสุกแล้ว
ก่อนใหม่
ตอนใหม่โอ้ตอนนี้ยังไม่ตายใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่ตายกินเหมือนปอบเลยไหม
เหรอ
กิน
โอ้ใครชอบเล่านิทานบ้าง ใครชอบเล่านิทานบ้าง
ผมชอบเล่านิทาน
อ่ะ
ด้วยผีกับกบ
อ่ะเดี๋ยวเอาใครก่อนใครจะเล่านิทานก่อนอ่ะ
หนู
อ่ะอามี่ก่อนอ่ะอามี่เล่านิทานให้ฟังก่อนเรื่องหนึ่งอ่ะ
ให้ไอ เรื่องอะไร กระต่ายกับกบไหม ไม่ได้หรอเดี๋ยวหนูร้อง ช้าให้ฟัง
อ่ะเอาเล่ามาเลย แล้วเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่นะ
ร้องเต่าปะ เต่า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 มีสีขาเต่าเดินมาหัวปุกปุกปุก
เหรอเอาทำหัวด้วยดิทำหัวด้วย อ๋อนี่
เต่าเต่าเต่า เต่าไม่มีสี่ขา มีตีนเดินมามันตำหัวปุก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 
อืม
ให้เจ๋งเลยตามเจ๋งแล้ว
เจ๋งอ่ะเจ๋งนิทานของเจ๋ง ชื่อเรื่องอะไร
ไอ้กีก็กีจ้า
เจ๋งนิทานชื่อเรื่องอะไรครับ
ก็ ตี
ฮะ
อ่ะอยู่โรงเรียนอะไร
อยู่โรงเรียนอะไร
หนูอยู่ โรงเรียน2
โรงเรียนสอง
3 4 5 6 7 8 9 หนูอยู่หนูมีคุณครูด้วย
เหรอ
คุณครูชื่อกิ๊กดีบีดีไม่ใช่ชื่อคุณครูหน่อย
คุณครูหน่อย
คุณครูติ๊กด้วย
เป็นผู้หญิงผู้ชายคุณครูหน่อย
ผู้หญิง
ผู้หญิงน่ารักไหม
สวย
สวย อยากให้เป็นแฟนกับคุณพ่อไหม
ไม่อยาก
ไม่อยาก เจ๋งคุณครูเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
อยากให้เป็นแฟนกับคุณพ่อไหม
ไม่
ไม่รักคุณแม่ไหมใครรักคุณแม่ที่สุดยกมือขึ้น แต่บอกอะไรกับคุณแม่ครับ บอกว่าอะไรนะ เจ๋ง อามี่อยากบอกอะไรคุณแม่ คุณแม่เคยหอมแก้มคุณแม่ไหม ใครใครเคยหอมแก้มคุณแม่
เคย หนูเคยหอมแม่กับพ่อ
หรอ
ฮะ
แล้ว
ฮะ
ไหนเราพูดครับสิครับผม
ครับครับ
ครับผม
ครับนะ ครับนายแอนโด
อะไรนะ
ครับนายแอนโด
หรอ
ครับนายหมา
รู้ไหมเรากำลังออกทีวีอยู่
ไม่ใช่
ใช่นี่
ไหนดูหน่อย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไม่เห็น ไปนั่งก่อน
ได้กินขนมอ่ะ
อยากกินหนม เดี๋ยวถ่ายทำเสร็จอะไรเนี่ย โอ้โห
จิ้มจูบนั่งเลย
ใครไม่นั่งจะเสกจิ้งจกเข้าไปในก้น
เจ๋งแหละ ใครแหละ เจ๋งแหละ
เฮ้ย พวกเราทำไมอยู่กันแค่นี้เนี่ย
ต้องมีเก่งมาด้วยไง
เหรอ
มันก็ไม่ผีอะดิ
ผีมาจากไหน
ผีมาจากรองเท้าไง
รองเท้า
รองเท้าเราเนี่ยรองเท้าหนูไง
เหรอรองเท้าหนูมีผีเหรอ
ใช่
รองเท้าหนู
รอง
ผีเป็นผีอะไรครับ
ผีหมา
ผีหมา
ผีหัวทิ่ม
ผีหัวทิ่ม
ผีส้วม
ผีส้วม
เฮ้ยอันนี้หายไปด้วยใคร
มีเทวดาไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีมีแต่ขี้
มีแต่ขี้ ขี้เจ๋งเหรอ
ไม่ใหญ่ขี้ควาย
ขี้ควาย เจ๋งเคยขึ้นควายไหมครับ
ไม่เคย หนูไม่เคยเหมือนกัน
เหรอหนูอยากขี่สัตว์อะไรที่สุด
ยายขี่ยีราฟ
ช้าง ยีราฟ
หนูอยากขี่เต่า
ขี่เต่าเจ๋งอยากขี่ยีราฟ แล้วเต่ากับยีราฟตัวไหนวิ่งเร็วกว่ากัน
เต่า
เต่าวิ่งเร็วกว่า เอาไปเลย85คะแนนครึ่ง
โอ้ยีราฟก้าวยาวอ่ะเต่าอีกตุ้มแป๊บเดียวถึง
เหรอ แล้วยีราฟกินอะไรเป็นอาหาร
หญ้า
กินหญ้า กินตาได้ไหม
เต่าอ่ะกินเต่าเลย ไม่ใช่เต่าอ่ะกินหญ้าเหมือนกัน
เต่ากินหญ้าเหรอ
กระต่ายวิ่งเร็ว
แล้ว
ไก่เอฟเรสวิ่งเร็ว
โอ
เต่า
้
มันวิ่งเร็วแบบนี้ ไม่เต่าวิ่งช้ามันค่อยๆมันค่อยๆก้าวชึบ
อืม อ่าโอเค
ชึบ ชึบ ชึบเลย เราจองเคกว่า เคกับเต่าอ่ะจองกว่าสองตัวไม่พี่จองฉลามกับเค
สองตัวเลยเหรอ โกหกนะ
เราจองพี่จองเบนเทน
โกหกโกหก
จองยินเจอร์ ที่ ขอดูหน่อย